เอาเลยครับ ตอนนี้มีคนคอมเมนต์บอกว่า ลองใช้คำสั่งนี้ดูนะครับ รีเวนอะไรเนี่ย รีเวน ชูซีอะไรเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะครับทุกคน ตรงนี้ใช่ไหม ให้ดูซิเป็นคำสั่งอะไรปุ๊บ R E V E N G E A N C E ใช่ปะ ฮะ คืออะไรวะ sending คืออะไรอะทุกคน ไม่เห็นมีอะไรเลย ทุกคนเห็นมีอะไรเลยครับ ฮะ ไม่เห็นมีอะไรเลย หรือว่ายังไม่กดเริ่ม ยังไม่กดเริ่มเหรอ คืออะไรวะ ฮะ หรือว่าไม่ใช่ตรงนี้วะ ตรงไหนอะ ผมว่ากดแล้วนะ เออทำไมไม่ได้วะ เห็นว่ามีคนคอมเมนต์หลายคนเลยนะครับ ว่าให้ใช้คำสั่งนี้ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งกัน ทับ R E V E N หรือว่ามันบั๊กวะ T E A อะไรอีก N C E อ่ะ ปั๊บ นี่ไง sending อ๋อ time เหรอ item อันบิวอะไรเนี่ย อ่านไม่ทันวะ อะไรวะ ทิ้งไอเทมทุกอย่างเหรอ เดี๋ยวลองดู ทิ้งไป ทิ้ง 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 อ่ะ เฮ้ย อะไรวะล่ะ เฮ้ย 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 อะไรวะ นี่เหรอ ไม่มีอะไรเลย มาลองอีกรอบหนึ่ง R E V E N G E A แล้วก็ N T บาป เฮ้ย ได้แล้ว อุ้ย เอาดี อุ้ย ใช่เหรอเนี่ย อุ้ย เฮ้ย ตอนนี้เดียวปิวตายเลยเหรอ เอาดี อุ้ย โหเละเลยนะครับ โหต่อยทีเดียวตายเว้ย เฮ้ยดีนะครับผมคำสั่งนี้ดีมากโหขอบคุณมากเลยนะครับทุกคน ทีเดียวตายเว้ย ต่อยตัวไม่ตายปะ เออต่อยตัวไม่ตายนะครับผมต่อยขา ขาขาดนะครับ ต่อยแขนเออผู้หญิงเราจะไม่ทำผู้หญิงนะครับ นี่นะ โอ้โห เอาดี โอ้โหตาหลุดเลยนะครับโอ้โหสุดยอดว่ะ โอ้โหสูตรนี้ คำสั่งสุดยอดมากทีเดียวพอ ไม่อะไรมากนะครับ โอ้โหปิวเลยนะฮะทุกคน โอ้โห เอาดี โอ้โห จะโดนแบนไหมเนี่ย นะครับ โอ้โห เป็นวันพันเลยนะครับทุกคนโอ้โหสุดยอด โอ้โหขอบคุณที่คอมเมนต์มาบอกมากเลยครับทุกคนคำสั่งนี้เอาเรื่องเลย ถ้าไม่บอกคือผมไม่รู้เรื่องเลยครับว่ามีคำสั่งอะไรบ้าง ถ้าใครรู้ว่ามีคำสั่งอะไรบ้างก็บอกได้อีกนะครับทุกคนนะ เออดีเลยเนี่ยป้าบไว้ โอ้สุดยอดเดี๋ยวลบก่อนนะครับผมเพราะว่าแม่งจะแดกเอานะทุกคนนะ มาลองอีกสักรอบมา โอ้โหตาหลุดเลยเห็นว่าทุกคนแต่จะสโลว์ไม่ได้ครับเละนะครับผมนะ โอ้ต่อยไม่เป็นไรเว้ยโอ้นี่ไง เมื่อกี้ต่อยไม่เป็นไรมีต่อยวืดนะครับต่อยวืด หนอวืดอีกแล้วนี่ <laughs> เป็นวันพันเลยนะครับทุกคน โอ้โห กระโดดต่อยไว้กระโดดต่อยกระโดดเตะอะเตะได้ปะ โอ้ยอย่าเพิ่งหนี อุ้ย เอาเตะไม่ได้นะทุกคน นี่ ต่อยตัวล่วงเลย ก็ลองเตะดู เตะไม่ได้นะครับ โอ้โห เฮลโลอะไรนี่โดนหมัดไซตามะไปหมัดวันพันนะ หมัดเดียวจอดนั่นเองนะครับหมัดเดียวจอดสุดยอดว่ะทุกคน น่าเอามาทำเรื่องอะไรต่างๆเนาะ คนมีพลังพิเศษอะไรอย่างงี้นะครับผมสุดยอดสุดยอด โอ้โหเดี๋ยวลองเตะให้มันแบบมาต่อยผมนะครับผมป้าบ มาเตะดิมาต่อยดิเอาดิ มาแล้วนะครับทุกคนอุ้ยบอกไว้บอกไว้ บอกไว้อย่างเดียว มันต่อยได้ไงวะนี่เป็นไง ปากหลุดเลยเป็นไงล่ะทีเดียวพอ ป้าบคอบิด How are you อะไรปิวไปซะลบก่อน แมงแหลก กระโดดต่อย อ๋อ กระโดดโอ้โหแขนหักเลย สุดยอดว่ะ โอ้โห ฮัลโหลเดี๋ยวอะไรเอาหูตาบวมสองข้างเลยเอาร่วงเลยเหรอ ต่อยหน้าคือทีเดียวจอดนะครับต่อยตรงอื่นนี่ไม่เป็นไรแต่หักได้นะครับทุกคนนะ เออใช่ว่ะดีเนี่ย ต่อยท้องอ่ะโอ้โห เสียงช่างเสียงที่ทรมานเหลือเกิน นี่ทีเดียวพอ โอ้ยสุดยอดว่ะ ไฮอะไรหนวดนี่ ร่วงไปซะ โอ้ยนั่นเป็นไรทุกคนมันแขนหักเฉยๆใช่ปะ มองอะไร นี่แขนหักเฉยๆต่อยนี่ปิวทีเดียวพอ มันต่อยสลบเลยครับต่อยด้านหลังไหนนี่ตายเลยพอหักตาย ฮัลโหลเด้เหรอ เด้เหรอโอ้โห ระเบิด เบิดเลย เราจะเสกเป็นรวมๆกันเลยแล้วกันเราจะไม่เสกทีตัวนะครับผมปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้เยอะอย่าเพิ่งเดินดิ โอ้ยมันเดินหนีทุกคน อย่างนี้ก็แย่เลยดิ นะ ต่อย ต่อยนะครับผมนี่เลย ต่อย นี่เออจะหนีไปไหนกันกลับมาก่อน ต่อยต่อยต่อย นี่เจ็บไปซะ ไอแดงไอแดงทำอะไรไอแดงตายไปดิต่อยแม่งเลย ไอเงินไอน้ำเงินนะครับผมไอน้ำเงิน เฮ้ยถังเนี่ยขวางว่ะ ต่อยนี่หันมามองทำไมเรียบร้อยเลย นะ มีอะไรอีกวะ เฮ้ยไอ้ขาวไอ้ขาวตายตายตาย ต่อยหลังไม่เป็นไรนะไม่เห็นตายเลยเดี๋ยวคำสั่งมีจำกัดวะ ผมไม่มีนะ คิว100เอ้ย100 คนเหรอเฮ้ยเอาดีคิว100 คนเหรอเนี่ยเอาปิวเลยนะครับ ไอแดงไม่ตายได้ไงวะเมื่อกี้ต่อยปิวนะ โห เอาก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากที่บอกคำสั่งนี้มานะครับทุกคนนะคือไม่บอกคือไม่รู้เลยครับผมคำสั่งนี่ดีเอาเรื่องเลยนะครับผม ที่ผมเล่นมาเรื่องราวอะไรเงี้ยผมใช้แต่ปีศาจนะครับผมไม่ได้ใช้คนเลย นะโอ้โหขอบคุณมากนะครับทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมอย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนนะ ถ้ามีอะไรดีผมจะมาทำเป็นเรื่องเป็นราวต่อเลยแล้วกันนะครับผมก็แต่วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปเจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ อุ้ยมันดีเว้ยขอสักรอบดิ
Can I help you?
หายอยู่อะไร หายอยู่อะไรตายเหอะ โคตรเฟี้ยวโดดที่สูงรอดไหมวะมันน่าจะเป็นอมตะนะทุกคน เยี่ยมเลย